ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง พี่น้องกำลังเริ่ม ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะพี่น้องสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับการ check sound เช็คระบบนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เสา เสาโสมมาแล้ว
ไลฟ์ไม่ได้ ทีมงานเขากำลังไลฟ์อยู่
ครับพี่มอสเปิด พี เอ ให้ด้วยนะครับ หรือว่านะครับพร้อมหรือยังเอ่ย เนาะ <laughs> สำหรับช่วงนี้นะครับผมฮะอาจารย์ยะเปิดไฟให้นะครับผมอาจารย์ยะ
อ้วนพ่ออยู่ไปใส่อ่ะ พ่ออยู่ไปไหนครับ
พร้อมแล้วครับผมสำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับผมฮะที่เร่งระไวครับสำหรับช่วงนี้ด้านในนะครับผมฮะพร้อมที่จะส่งมอบความสุขนะครับแต่รออีกสักครู่นะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้คือเก่าคือเดิมครับผมเรามีสิ่งที่คู่ควรสำหรับท่านนะครับผมฮะมาแจกอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับด้านหน้าเวทีอีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อนี้นะครับสิเป็นการแจกอีกแล้วไปมองใดก็แจกไปมองใดก็แจกครับผมพี่น้องเอ้ยอยากได้ของฟรีฟ้าวเด้อพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ภายรอบนอกนะครับมื้อนี้นะครับของแจกเข้าหลายนะครับบอเบิร์ด แจกบอเบิร์ดดอกมื้อนี้ครับผม <laughs> มายัง วันนี้นะครับเราจะมาร่วมแจกครับผมน้องอุ๋งอิงนะครับส่งมอบ แจกกับมือเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะของแจกเข้าหลาย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยู่รอบนอกครับผมมารีบเร่งเร็วไวเลยสำหรับช่วงนี้นะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับผมผู้ใดอยากได้ของฟรีอย่าลืมอย่าลืมเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆห้างนี่เด้อพี่น้อง โอ้ยห้างเด็กดาดของไม่ใหญ่ไล่ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ให้น้องแจกหรือว่าจังไหนนี่
อ่าคือเก่าคือเดิมครับผมพี่น้องนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับของฟรีเราแจกครับผมมาสำหรับวันนี้เครื่องดื่มโสมโอทีนะครับเราก็แจกเช่นเคยนะครับมื่อนี้ทำหน้าที่นะครับผมมาแทนคุณพ่อยุทธนะครับคุณพ่อยุทธบอยูเนาะนะครับวันนี้นะครับอยู่คู่กับน้องอุ๋งอิงนะครับเป็นพิธีกรจำเป็นนะจ๊ะ <laughs> มื่อนี้นี่ของแจกเอาวันนี้พี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ของฟรีจากมือน้องอุ๋งอิงนะครับผมมามารับกันได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้
กระเป๋าปุ๋ยรุ่งอรุณ
นะครับเรามีกระเป๋าถุง
รุ่งปุ๋ยรุ่งอรุณ
นะครับปุ๋ยรุ่งอรุณนี่ครับพี่น้องยางงามๆนะครับพี่น้องไปใส่ของใส่หยังก็ได้นะครับหรือว่าสิไปหาหน่อไม้ก็ได้เด้อ <laughs>
นี่ เอ็ม ซี คนใหม่นะครับทุกคน
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงมาแจกเนาะ จากข้าวเด้อ
ได้ของดีมาแจกพร้อมพี่น้องครับ อันนี้ของดีน้องโจกับใส่แล้วครับนี่ปิดท่าด้านเขียนโทรศัพท์เป็น นะครับ นี่ เลื่อมท่องแผ่นท่องของ นะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับหลวงตาโนหลวงตามหาชนนะครับออกมาให้อย่างดีเพราะว่าเอามาแจกแฟนครับสาวน้อยเพชรแพงของดีเสด็จปกปักรักษาเอฟซีสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคล นะครับเอาพี่น้องเรียกคิวมาเอาเลยนะครับ
อยากได้เรียงคิวด้านหน้าเวทีเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดที่อยากได้จากมือนุ่มโจเลยครับผมจากโจโดยตรงครับสำหรับตอนนี้นะครับแผ่นทองสิ่งสิริมงคล นะครับ อ่ามาแจกพร้อมน้องผู้หญิงก็แจกพร้อมสำหรับช่วงนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมารับคิวต่อเอานะครับผมสำหรับของสิริมงคลนะครับจากมือบอสโจเอาสิแจกแล้วพี่น้องช่วงนี้
เอาเรียกคิวมาเอาเลยนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อันนี้รุ่นนี้นะครับรุ่นปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
รุ่นนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วบอแมนปลุกบ่ท่านตื่นเด้ปลุกเสกเรียบร้อยเลยเด้อครับพี่น้องนะครับใจเย็นๆได้สุคนได้สุคน นะครับ เอาไปใส่เคสโทรศัพท์ก็ได้เด้อพี่น้องนะครับใส่เคสโทรศัพท์เฮาหรือว่าไปติดไว้ในรถนะครับไปไว้ในรถ เพื่อประดับให้กับสิริมงคล
แจกแล้วบ่เนี่ย
เหยียบกระเดียงเบิ่งอาจารย์
กับตัวเอง
เมื่อเช้าเนี่ยค่อนข้างมันค่อนข้างสิเขากับพี่บุ๊ปปั๊บได้นะสงสัยน้องอยาก
มันสิดังบ่
ทั้งพี่แน่บอลเพราะว่าทั้งพี่แน่ทั้ง
ให้พี่
เหยียบกระเดียงเบิ่งอาจารย์
พี่แน่ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆ
เหยียบกระเดียงเบิ่งสิดังบ่
เออเออ เราบ่ให้
เออว่าให้ ถ้าเบิ่งสิมีคนไปรัก
คือเก่า
<laughs>
อ่า
เออคือคือสิอยากเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเว้ามาเพิ่นย้านหมาย้านน้องตื่น
ผู้ใดรับไปนะครับก็จะได้ไหวถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่มือเอื้อนมือเฮือแต่ตัว เอาใส่เคสโทรศัพท์นะครับนุ่มโจกับอุ๋งอิงก็ใส่เคสโทรศัพท์คือกันเด้นี่ จากหลวงตามหาชนนะครับหรือหลวงตาโน
ใส่แล้วรวยขอให้ถูกหวยกันทุกคน
เอาใส่เคสโทรศัพท์ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่เคสโทรศัพท์ได้เด้อ หลวงตาอยู่วัดเทพวนารามนะครับ จากอำเภอบ้านแถวนะครับ
ครับ
หลวงตาที่มอบหลวงปู่ทวดให้ลุงโจเลยนะครับมื้อนี้เพิ่นกับมาครับ
อ่ะน้องอุ้งอิงมาแล้วเอาซอยพ่อแจกมาดิ
เอาวงอิงซอยแจกลูก
มาเด้อพี่น้องได้สุขคนได้ทุกคนใจเย็นๆครับผมนะครับ
ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคล
ใครอยากได้
รับมาจาก
อีหลามาทางพี่
หลวงตาเลยนะครับ
ของขลังนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ
ของขลัง
บอมเมนไก่น้อยเด้
ของของขลัง
นะครับปลุกเสกเรียบร้อยนะครับใส่เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับไปใส่ไต่เคสโทรศัพท์ได้นะครับพี่น้อง
จาก หลวงตาว่าเอาไปให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะผู้เพิ่นสนับสนุนอุ้มชู้เฮา
ครับ
สิได้อยู่ดีมีแห้งน้ำกันเทั้งหมอลำเทั้ง เอฟ ซี ส่วนของสมาชิกสาวน้อยก็มีนะครับเดี๋ยวสิเอาไปแจกให้อีกนะครับ
เอ้า
ผู้ละอันผู้ละอันเด้
ผู้ละอันผู้ละอันผู้ใดได้แล้วครับ
อ
เผื่อคนอื่นนำเด้อ
อ่าใส่เคสโทรศัพท์เด้อพี่น้อง
ใส่เคสโทรศัพท์ได้ นะครับหรือว่าสิไปติดรถก็ไว้ก็ได้นะครับเด้อสิ่งนี้เพื่อสิริมงคลนะครับ
เมื่อนี้บัตรที่พี่น้องเขามาอยู่นี่ก็เป็นบัตรการกุศลเลยพี่น้อง อย่าคิดอย่างไรเมืองสาวน้อยแพงถือว่าได้บุญได้มวลน้ำเอาผู้ใดมาอยู่ล่ะ
ทั้งพี่บ่ท่านได้ฮอดอยู่ใจเย็นๆนะพ่อเด้อ
ครับ
เอาทั้งพี่เนี่ยทั้งพี่เนี่ย
สาธุอันเดียวกันกับน้องโจ นะครับ ใส่ติดเคสโทรศัพท์เดินทางไปใส่มาใส่ ปลอดภัยทุกเส้นทาง เอาได้แล้ว เออหรือใส่กระเป๋าเงินนะครับผู้ใดบ่มีเคสโทรศัพท์ก็ใส่กระเป๋าเงิน นะครับโอ้ยมาสาวหน่อยพี่บันแพงเราได้ของดีจากมือพ่อโจจากมือองค์อิงพร้อม นะครับน้องโจก็รับมาจากหลวงตาดิ เออหลวงตาโน
ครับรับมาแล้วก็ส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่รับต่อนะครับขอให้
อันนาประตูมันขายบัตรละเท่าไรล่ะคุณแม่ ร้อยยี่สิบบาทบ่โอ้นั่นล่ะถือว่าร่วมทำบุญได้บุญได้มวลน้ำกันเอาผู้ใดบ่ใช่ได้มาเอาเด้อ
อ่าแล้ว
เอาเอาไปสองเอาไปสามจะมีเมียสามคนบ่ อ่า
โอ้ขึ้นหลายคนแทบบัดนี้
ครับ
เอาละครับพี่น้องนะครับผู้ที่อยู่รอบนอกนะครับรีบเร่งระไว้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ
สาธุ
เขาสู้ด้านในได้เลยนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับว่าได้แจกแต่สิ่งสิริมงคลเท่านั้นนะครับวันนี้ของแจก
แจกความมวลพร้อม
ครับผมทั้งแจกทั้งความมวลแจกทั้งสมแจกทั้งกระเป๋า
เมื่อนาเซียวแจ้งซอกแจกซ่องผาปลามาพร้อมซ่องขาวมาแจกอีก
นะ บัดหาผู้ลังคนเป็นมุสลิมเฮ็ดจังไดบัดนี้ แจกคือเก่าต้องเอาเด้
เอาได้บุญหลายๆ
สาธุสาธุเด้อคุณพี่คุณพ่อคุณแม่ให้ได้บุญหลายๆ
เมื่อคืนนี่ฝนตกทั่วภาคอีสาน สาวในแพงแสดงอยู่ทั้งด้านนะครับอยู่ทั้งด้านในโคราชฝนกระห่ำ
พี่น้องครับผมคลิปนี้กับลำลาพี่น้องซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อนะครับผมตอนนี้ก็กำลังแจกแบบเพื่อนเอามาแจกว่าตัวเป็น
ตกตั้งแต่สามทุ่มจนฮอดเวลา ใช่แต่ว่าการเล่น ได้เล่นพี่น้องก็บ่ยอมหนีจากฝนเมืองหมอลำแต่ว่ามาศรีสะเกษมานี่ปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแผ่นที่แบบว่าเสริมมงคลให้กับ ดวงของเรานะครับเพราะว่านั่นก็เคยมีเป็นเอียงเนี่ยเป็นพญานาคเป็นแบบ พญานาคแล้วกันนี่ก็นั่นก็ศิลาใบกันนะครับผมเพราะว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินข่าวว่าทางด้านวัดเพิ่นบนไว้โอ้
ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า
ของดี
เสริมดวงของเรานะทุกคนเอ้าคลิปนี้ก็ลำลาพี่น้องซ้ำนี้ครับพี่น้องครับพรคลิปต่อไปครับผม